สรุปผลการดำเนินงานสำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามสถานการณ์พื้นที่ทางการเกษตรประสบอุทกภัย จากสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วม น้ำหลากในอำเภอหนองปรือ ทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ จึงได้ลงพื้นที่ติดตามและสำรวจความเสียหายของพื้นที่ทางการเกษตร จากการสำรวจพบความเสียหายเบื้องต้นดังนี้ ข้าว พื้นที่ประสบภัยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ คาดว่าจะเสียหายประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ พืชไร่ พื้นที่ประสบภัยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ คาดว่าจะเสียหายประมาณ หกร้อยสี่สิบเก้า ไร่ พืชอื่นๆ พื้นที่ประสบภัยประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ไร่ คาดว่าจะเสียหายประมาณ หนึ่งร้อยสอง ไร่ หลังจากการสำรวจเบื้องต้นแล้ว เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ได้ทำการประชาสัมพันธ์ และชี้แจงหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือ แก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัย และให้เกษตรกรยื่นแบบความจำนง ขอรับการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืช เพื่อจะได้เตรียมการการตรวจประเมินความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรต่อไป การจัดเวทีเชิงปฏิบัติการโฟกัสกรุ๊ปครั้งที่หนึ่ง โครงการศึกษาการจัดการดิน ปุ๋ย และน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ของโครงการคือการศึกษาการใช้ถ่านชีวภาพ หรือถ่านไบโอชา จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อบริหารจัดการดิน ปุ๋ย และน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ให้สามารถเผชิญปัญหาภัยแล้ง ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของดินทั้งกายภาพ เคมี และชีวภาพ หลังใช้ถ่านชีวภาพร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน ในการปรับปรุงบำรุงดิน การจัดเวทีเชิงปฏิบัติการโฟกัสกรุ๊ปครั้งที่หนึ่ง ได้ดำเนินการชี้แจงทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมทั้งคัดเลือกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในท้องถิ่น มาเผาเป็นถ่านชีวภาพ ให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชน และออกแบบวางแผนการจัดทำแปลงเรียนรู้จำนวน สาม แปลง โดยมีเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ผู้เข้าร่วมจำนวน สิบแปด ราย ณ ที่ทำการกลุ่มส่งเสริมอาชีพผู้ปลูกผักบ้านประชาสุข หมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี การจัดเวทีเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรตระหนักถึงความสำคัญของดิน นำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการอย่างเหมาะสม และนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร กลับมาใช้ประโยชน์ในการจัดการดิน ปุ๋ย และน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ